เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยกันนะครับกับเกม Call of Duty Modern Warfare ฉบับ Remastered นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหน่วย United States Marine Corps Sergeant Paul Jackson ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นตัวละครตัวนี้ อ่ะ ซีนยกพลขึ้นบกครับ เฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคหลายลำ เตรียมตัวบุกเข้าไปในตะวันออกกลางณสถานที่แห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ ทหารเป็นไปได้ว่าที่อัลซาร์น่าจะอยู่ในตึกทางทิศตะวันตกของเมืองนี้เราจะยึดและวางแนวป้องกันและจับตัวอัลซาร์มาเข้าใจไหมฮูรา มา เห็นหัวหาดแล้วกำลังเข้าไปรับทราบ Striker หก สี่ อีกสิบวินาทีถึงหัวหาดรับทราบ โอ้ยข้างล่างเนี่ยถูกยิงหนักมากเลยก็ใช่ไงมี อาร์ พี จี ด้วยแหละ โอ้หนักจริงครับ ยิงสวนไปเอ้ย ล่วงไปเด้พลปืนน่ะ แม่งเอ้ยเกิดไปละ ฉันเห็นเป้าหมายแล้ว หอเลี้ยวแล้วครับ เตรียมตัวปล่อยเชือกโรยตัว ห้าวินาที standby รอไฟเขียว ปล่อยเชือกปล่อยปล่อยปล่อย ซีนใน Black Hawk Down ครับซีนนี้ ปล่อยปล่อยปล่อย ไปเลย หัวที่สองตามผมมาไปที่ตึกเป้าหมายไป ไปครับ ไปที่ตึกเป้าหมายนั่นไงตึกเป้าหมาย ไปด้านซ้ายของประตูเตรียมตัว breaching stack up มันบอกให้เรา stack up ครับ ปึ๊บ เตรียมตัวครับเตรียมตัว กดระเบิด breaching breaching ไปไปไปเคลียร์
Jackson, take point.
แจ็คสันนำไปเลย จัดไปครับปาแฟดนำสี่ตัวทำได้อยู่ โดน สอง สาม สี่ตัวหนึ่ง ตัวที่สี่ ร่วง แล้วก็ในห้อง ทำได้ครับเอ้ยโอ้โหปืนลูกซอง เอ้ยเชี่ยโอ้เกือบตายสัตว์ ใจเย็นเด้อใจเย็นนะสูกูจะขิดเอา อยู่ไหนของแม่งวะ น่าจะขิดไปแล้วครับ จังหวะนี้ แจ็คสัน ปา flashbang ตัดไป flashbang นำแสบตานี่ไงหัวปีไปดิ มึงก็อีกตัวหนึ่ง ก่อเข้าไปเลย ก่ออีกลูกนึง ยังไม่เคลียร์ครับยังไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์ดีพอ แต่ผมไปหยิบปืนลูกซองก่อน มัน โอ พี อยู่พอสมควรจ้าเอตัวเอง หมดไหม ไม่หมดเหรอ ไอ้เคียนี่ก็ยิงกูจังเลย ถึงน้ำเรียกขาทุกท่านตรวจสอบศพระบุตัวอัลซาร์ดมา ตรงนี้ไม่มีครับตรงนี้ก็ไม่มีวิแววอัลซาร์ดครับบกนี่คือ Red Dog ตึกเป้าหมายเราเคลียร์แล้วไม่เจอตัวอัลซาร์ดเปลี่ยน รับทราบครับบกเลิกกัน ฟังนะผมได้รับคำสั่งใหม่อัลซาร์ดอยู่ที่สถานีวิทยุทางทิศตะวันออกอีกครึ่งกิโล เราต้องเดินทางด้วยเท้าว่ะ ระวังด้วย ไปครับ ข้างบน โอ้ยเดือดจริงๆ โอ้โห มาโคตรเยอะเลยว่ะหลังรถครับหลังรถ รถไฟไหม้น้ำร้อนลวก ระเบิดไปเลยตายแน่นอนแบบนี้ ฮ่าฮ่า ใครอยู่ใกล้ๆรถเนี่ยมึงขิดแน่นอนครับ ตาย ปึ๊บ มาตรงนี้ ค่อยวิ่งนะครับ เช็คตามหัวมุมดีๆมันจะมาเยอะมากอันนี้ มันจะมาเป็นแก๊งเลย โดนแฟดไปดีเออเออ หนีไปไหนฮะสองตัวข้างหลังเหลือหนึ่งตัว จริงๆด้วย ปึ๊บ เล่นจนจำได้คิดดู ตาย ระวังด้วยผู้ดูกันกำลังเข้ามาเอ้ย ตาย อะไรจ้าตัวเองจ๋าเข้าไปในตึกก่อนโอ้เจ็บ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  เข้าไปในตึกแล้วเรามาตรงนี้นะ แคมป์ตรงนี้แหละครับ ตาย ขึ้นมาเหรอล่วงไปดีไอ้ม่วงแล้วไง บนดาดฟ้า ฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ เอ เค แกนาเดียเหรอ อ่า เอ เค แกนาเดียมาก่อน เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ เผื่อได้ใช้ครับ อยากได้เครื่องยิงลูกระเบิดเฉยๆล่วงมาเลย จังหวะนี้ ผมขึ้นไปข้างบน ไปเชี่ยรถกระบะ ล่วงไปเลยพลปืนน่ะ ผมขึ้นมาตรงนี้อ่า เราจะมีทางขึ้นมาอยู่ หาปืน เอ เค แกนาเดียครับเฮ้ย เอ็ม สองสี่เก้า ว่ะ มึงเอามาจากไหนวะเนี่ย อืม อ่า เอ็ม สองสี่เก้า ก็ เอ็ม สองสี่เก้า ว่ะ ปึ๊บ เอ้ย เล็งแล้วยิง ยิงกดแม่งเลยเอ้ยระเบิดไม่เอา ใจเย็นหัวปีแล้วไงล่วงไปเลยปาระเบิดไปครับเอ้ย สแปมไปก่อน เออโดน โดนแน่นอนโดนแน่นอนสองลูกเนี่ย มึงต้องมีคนตายบ้างแหละ อุ้ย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  ล่วงไปซะ เย้ เดี๋ยวไปแล้วกู ยังไง เอ เค แกนาเดียมีจริงด้วย ปึ๊บ ล่วงไปเลย หลังรถแดง หลังกำแพง วิ่งมาก็ตายสิจ้า ยิงกดไป ระเบิดรถไปก่อนอุ้ยเพื่อนตาย ถอยห่างจากรถให้ได้มากที่สุดนะครับไม่งั้นเราตายเนี่ย มันจะระเบิดและสเปรย์ใส่เรา เรียบร้อยหลังถัง พวกเดียวกันกำลังเข้ามา เอาขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ ล่วงไปเด แล้วไงจ๊ะ เฮียมีปืนกลตรงนี้ด้วย ล่วงไปเลย ข้างล่าง ยิงทะลุกำแพง เปเล่แดงตายเอาคอน่ะ เฮ้ยไม่ตายวะเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ไอ้เหี้ยยังถึก ตาย ยิงรถแดงให้ระเบิดครับ โอ้ยเจ็บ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  ล่วงไปเลย ตัดขั้วเข้าหัวใจนะเมื่อกี้ บอทมันถึกอยู่นะครับ ภาคนี้มันถึกอยู่ สามสี่นัดตายอ่ะสามถึงห้านัดอ่ะ หลักๆแต่ถ้าหัวเม็ดเดียว วันฮิตคิว ตรงนี้เข้าไปได้ไหมเอ้ยเชี่ยเลยเนี่ยโอ้โหปืนลูกซองไอสัตว์ ไอ้เชี่ยเอ้ยปืนลูกซอง เกือบตายไอสัตว์ ไหม เห็นตึกเป้าหมายละ หมายเลขหกมาก่อน วางไว้ตรงนี้อืม แต่มันจะวิ่งมาตรงนี้ ตอนท้ายเกมนะ เห็นสถานีโทรทัศน์แล้วครับกำลังล็อกดาวน์ เย่ ไปประจำตำแหน่ง เตรียมตัวเตรียมตัว ระเบิดเลย บิชชิ่งบิชชิ่ง ไปไปไป หน้าที่กูสินะ ต้องนำล่วงไปเลย ระวังนะครับระวัง ศัตรูมันจะมาเยอะมาก ตรงนี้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  โว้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 ระวัง ตาย เออ หลังวงกบอย่างนั้นเหรอ บรรจุให้เต็มก่อนหลังเซิร์ฟเวอร์เห็นอยู่เฮ้ยโอ้โหเกือบไป อะไรจ้าอะไรจ้าตัวเองจ๋า เดี๋ยวนะ ระวังดีๆ เออซ้ำซะเลย มา ตรงนี้เราต้องระวังครับศัตรูมันจะมาเยอะมาก มาเยอะจริงๆด้านไงชั้นสองล่วงไปเลย ตรงนี้ก็มี ยิงสุ่มไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เหี้ยจะตายหาว เจ้ย จะตายหาวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นลูกพี่ ทางไหนวะเนี่ยทางไหนเป็นทางไหนวะโอ้ยเจ็บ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  เอาคอไปดิ เออ อะไรจ้าหลังเคาน์เตอร์อย่างนั้นเหรอบรรจุให้เต็ม ล่วง บรรจุเร็วบรรจุเร็วบรรจุเร็วไอ้โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยปืนลูกซอง แรงจังวะ โอ้ยเกือบไปแล้วกู รีเลือดก่อนรีเลือดก่อนเฮ้ยหัวปีหัวปี อะไรจ้าเอาคอไปดิเอผ้าสีมักสีแดงเฮ้ยระเบิดเอามือขึ้นไป ลบ เฮ้ยหนีไปไหนหัวปี แบกไปไหนจ้าหัวปีอะนะหลังเคาน์เตอร์เห็นอยู่ ตาย โห เข้ามาเติมเรื่อยๆเลยหรือยังไงเนี่ยกูถามก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอบลงหมอบลง อุ้ยเกือบไปละ เจ็บมันนี่ กูบอกเลยเจ็บมันนี่ล่วงไปดิ อะไรจ้า วิ่งมาทำไม แม็กสุดท้ายแล้ววะ เจ๋ยระเบิดอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เออ เดี๋ยวนะจุด respawn บอกวะ ถ้าจุด respawn เนี่ยเราต้องมาดักตรงนี้ครับ ดักเกิดไว้ก่อน ล่วง ล่วงไปเด อะไรจ้า เฮ้ย ข้างบน ล่วง เอื้อ เฮ้ย เดี๋ยวนะแฟดนำฮึบ ห้องเคลียร์ขึ้นโพดเร็วเอาซาร์ดได้อยู่ชั้นสอง ไปไปชั้นสอง เหลือกี่คนวะเนี่ย โอ้แม่งกระสุนหมดเกลี้ยง ต้องหยิบอาวุธศัตรูมาใช้อะคิดดู มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เหลือกี่คนวะ ตอนแรกมีเจ็ด ตอนนี้เหลือสี่ตายไปสาม ไป นั่นไงคนของเราฮูราฮูรา อย่าเพิ่งยิงครับปกติกันกำลังเข้าไป
No sign of Al-Assad, sir.
ไม่เจอเอาซาเลยครับ
Fall in, Marines.
เอาละ
Stay frosty.
นาวิกรวมพลกันระวังด้วย นอย นาวิกโยธิน United States Marine Corps เต็มตัว ไป ตัวระเบิดไปหนึ่ง รอชมผลงานครับ มาอีกไหม โอ้โหมาโคตรเยอะเลยว่ะ ยิงไปก่อนครับ ให้เพื่อนวิ่งไปตรงนู้นก่อน รออีกสักแป๊บหนึ่ง ร่วง ตาย โอเค ไปกันต่อ
Watch your six, dog.
ระวังข้างหลังด้วยนะดีวีด็อก ขึ้นมาข้างบน เล่นจนจำไดอะล็อกได้หมดแล้วครับ ไป มาตรงนี้ ให้เพื่อนนำไปก่อน เดี๋ยวเกมมันไม่ดำเนินเรื่องนะครับ <laughs> เป็นพล็อตเป็นพล็อตเป็นพล็อตเนื้อเรื่อง plot movement เออน่าจะเป็น plot movement แหละ ผมคิดว่ามันอยู่ข้างในได้ยินเสียง ลุยกันเลยเอ้ยเอ้ย ทีบ ไปเชียติด เคลียร์ เคลียร์ ห้องเคลียร์
He's not here.
มันไม่อยู่นี่ มันเปิด loop ไว้ครับ
Yeah.
ฮะ
Score one for military intelligence.
หนึ่งคะแนนให้กับหน่วยข่าวกรองของกองทัพว่ะ
Griggs, turn that off.
Roger that.
ปิดปิดแม่งดิรับทราบครับจะเปิดเพลงให้
Got something better anyway.
Command, this is Red Dog.
ฟังเด้อ
T V station secure.
บกนี่คือ Red Dog ครับสถานีวิทยุเอ้ยพูดผิดสถานีโทรทัศน์ยึดไว้ได้แล้ว
No sign of Al-Assad. Broadcast recorded. Over.
Yeah.
ไม่มีวีแววอัลซาดครับ
Hoorah.
Roger that, Command.
รับทราบครับบกเลิกกัน
Marines, rally up!
เอาละทหารร่วมพลเราได้รับภารกิจใหม่แล้วเก็บของเตรียมตัวให้พร้อมเราจะไปกันแล้ว มาอีกภารกิจหนึ่งครับท่านผู้ชมครับผมจะได้ตัดไปเลยนะ รอ loading ก่อน หลังจากการยิงหนักหน่วงมาตลอดทั้งวันนาวิกโยธินสหรัฐเริ่มลุกลามเข้าไปในเมืองซึ่งเป็นที่มั่นสุดท้ายของกลุ่มอาเลสคอชาร์ตการต่อสู้นั้นทวีความรุนแรงขึ้นในเมืองหลวงปืนต่อสู้อากาศยานก็ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้ารับทราบครับพิกัดย้ำอีกครั้งในแผนที่ ห้าสองเจ็ดหกหนึ่งเปลี่ยน บาวูซิกเรามีรถถังเอบามาติดโคลนตลนอยู่น้ำเรียกขานว่าวอพิกหมวดวาเกสผมอยากให้พวกคุณไปที่นั่นรับทราบครับบาโวกำลังเข้าไปบอกวอพิกด้วยว่า standby ไว้เรากำลังเข้าไปเปลี่ยน มา ไปช่วยรถถังกันครับภารกิจนี้ ไป รถถังติด อยู่ทางทิศเหนืออีกหนึ่งกิโลตามมาไปไปไป ขึ้นบนขึ้นบน เกียร์ไปเรื่อยซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตี ยิงกดเข้าไปในตึกนั้นและมุ่งหน้าไปข้างหน้าด่วนๆเลยไอ้ เดี๋ยวนะขอปืน เอ็ม สี่ หน่อย วิ่งไปวิ่งไป ไอ้ วิ่งไปข้างหน้า ใช้ night vision อยู่นี่ อ่ะใช้ก็ใช้ ล่วงไปเลย ปึ๊บ ปาระเบิดน้ำครับปึ๊บ สองลูกน้ำไปก่อน เฮ้ย ตูม เฮ้ยเจ็บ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  ไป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  อุ้ย เดี๋ยวนะ ข้างบนปลาไป ยิงบนก่อน ไหวครับ แจ็คสันนายและลอยวิสขึ้นไปข้างบนเราจะคุ้มการทางเข้าให้ไปเฮ้ยอยาอยาอยา หยุดยิงก่อนเราอยู่ชั้นสอง รับทราบครับเปลี่ยนทิศทางการยิง โอ้แสงเลเซอร์แม่งเต็มเลยเฮีย ล่วงไปเลย ไอ้สองไอ้สองตัวนี้ตายเข้าหัวน่ะหมวกหลุด หางโซฟา ล่วงครับเคลียร์ เฮ้ย ยิงด้านข้างด้วยปืนกล แจ็คสันใช้ปืนกลหนักเอ้ย ฆ่าแม่งหมดเอ้ยระเบิดไม่เอา อุ้ยเกือบไปละ ฆ่าแม่งให้หมดครับโปรทราบพวกศัตรูกำลังเข้าไปที่รถถังไปช่วยพวกเขาด่วนๆเลย รับทราบครับบกเรากำลังไปเปลี่ยน เอ้ย เคลียร์ เคลียร์ โว้โว้โว้ แม่งเอ้ยมีเป็นตันเลยว่ะข้างนอกนั่นน่ะหุบปากอะไรยิงต่อไปน่ะ รับทราบครับยิงกดแม่งโลดเอ้ย ระวัง แบบนึงอ่ะตรงเงี้ย ระวังระวังระวังเอ้ยระเบิด อยู่อีกห้องหนึ่งมั้งไม่เป็นไรหรอก เออระเบิดไปเลย ปาระเบิดไปครับปึ๊บ เฮ้ย ตูมตามตูมตามไปล่วงไปดี ปึ๊บ มาจุดเร็วมาจุดเร็ว ตาย เฮ้ย เนี่ย เราต้องขึ้นไปข้างบนครับ ศัตรูบนสะพาน overpass แปลว่าสะพานนะครับสะพานลอยประมาณเนี้ย สะพานทางหลวงอะเออเอ้ยหัวปี ยู วี บอกว่ามีรถถังศัตรูกำลังเข้ามาพลทหารเวสเอาพระแม่เจวลินมารับทราบครับกำลังไป เฮ้ยเวสสุกยิงเวสสุกยิงแจ็คสันมาขึ้นพระแม่เจวลินเร็ว แจ็คสันหยิบพระแม่เจวลินทำลายรถถังซะ เดี๋ยวนะรถถังอยู่ไหนวะ โอ้โหแม่งอยู่อย่างไกลอีเหี้ยกูจะยิงยังไงเนี่ย รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวละ ลงไป ปึ๊บ เฮ้ยลูกที่สองรถถังถูกทำลาย สวยมาก ถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว รถถังอีกคันหนึ่งไหนวะอ๋อนี่นี่เนี่ย สวยมากเพื่อน เรียบร้อยครับ easy easy เฮ้ย อาจจะหมดแล้วแหละ เรียบร้อยครับรถถังสี่คันพังหมด ไป Power Six เราถูกยิงหนักมากเลยที่ตำแหน่งของพวกเราทางทิศเหนือตรงสะพานน่ะพวกคุณอยู่ไหนกัน แข็งใจไว้ก่อนเรากำลังไป รถถังอ่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานเนี่ยมาเร็วไปช่วยพวกเขากัน ไปไปไป อันนี้ผมต้องใช้เครื่องยิงลูกระเบิดละ มันเป็น late game นะครับมันจะมาเยอะมาก ผมต้องหาที่กันบังดีๆด้วยเอง Alpha Six สถานะเป็นไง เราถูกล้อมไว้ครับแต่ว่ายังมีสี่ทายสี่นายอยู่รอบๆรถถัง ปืนกลก็ยังใช้ได้ปืนหลักก็เจ๊งครับ ไป พวกมันกำลังเข้ามา ใหญ่มันเข้ามาตรงรถถังเอ้ย แต่เท่าที่แปลได้กันเมื่อกี้อ่านไม่ทันด้วยโอ้โหแม่งเยอะจังวะ เฮ้ย มันจูมันจูเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยระเบิด เอา เอ้ย ศัตรูกำลังเข้ามาทางทิศใต้ ทางทิศใต้เหรอแต่ใต้ก็ทางนี้ดิเฮ้ยเชี่ยโห ตรงนี้แม่งก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยลูกปืนลูกปืนเร็วไอ้เชี่ย โห ลูกปืนหมดพอดีตัดเลย เร็ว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 ไอ้ ตายหมด โอ้เยอะจริงวะ มันเกณฑ์คนมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย อึ๊บ ตอนน่ะเออ โอ้โหปีมาอ่ะมึงยิงมากูยิงกลับอ่ะถึงว่ายังไงเอ้ยระเบิดออกมือขึ้นไป โดน เอ้ย หมอบลงก่อนหมอบลงก่อน แปดน้ำไอ้ แสบตาไปดิพวกมึง ไอ้เหี้ยลูกหมด โหปี ตาย โหไม่มาโคตรเยอะเลยวะ เอ เค เอ เค หัวปีแม่งมาเพียบ โอ้ยเยอะจังวะ ทางขวาก็มีอีก รถถังกูเป็นไงบ้างวะเนี่ย ไอ้เมื่อไรจะหมดเนี่ย เอาซิกโปรทราบ เราเอ่อมีศัตรูจำนวนมากทางทิศตะวันตกของพวกคุณทูชาลีบาโวซิกขออนุญาตเรียกการสนับสนุนทางอากาศด่วนๆ ปฏิเสธบาโวซิกเนื่องจากว่ามีปืน ซี พี ยู ทางทิศใต้ของพวกคุณพวกคุณต้องทำลายปืนพวกนั้นก่อนเราไม่อยากเสี่ยงส่งฮอล่วงไปอีก แจ็คสันหา ซี พี ยู ให้เจอ เราจะได้เรียก กำลังส่งทางอากาศเข้ามา เอาละไปได้ละ ส่วนที่เหลือไปช่วยเขาเร็วไป พลทหารมิลเลอร์ <laughs> นึกถึงไอ้คอที่เวิร์ดวอลเลยครับพลทหารมิลเลอร์ อุ้ยเชี่ย ระวังนะระวังนะ ค่อยๆดันครับประตูมันเยอะมาก โอ้โห ข้างบนข้างบนหัวปีเห็นอยู่ ล่วงไปเดล่วงไปเดเฮ้ย ตาย เฮ้ยหัวปี ล่วงไปซะ ล่วงไปเลย โอ้แม่งอุ้ย ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตายเชี่ย ล่วงโอ้แม่งแต่ดันไปแม่งหัวปียิงสวนมาเอาเพื่อนตายอีก เฮ้ยขอบคุณครับล่วงไปเลย ตัดขั้วเข้าหัวใจไปมึงอะ ข้างนอก ปึ๊บ วิ่งไปวิ่งไป โอ้ยเกือบไปละ ได้ยินเสียงระเบิดหัวปี ล่วงไปเดีย เฮ้ย ลงไปซะ เดี๋ยว มันกลหนักหยุดไม่ได้ เออลงไปซะ แปดนำฮึบ จับตาไหม เออ ไม่ตายเหรอ เครียดเลยเนี่ย เฮ้ย แจ็คสันวาง ซี โฟร์ ทำดีมาก ถอยออกมา ระเบิดเลยแจ็คสัน ไป ไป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  แจ็คสัน ฉันได้กำลังส่งทางอากาศเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะ วาง ไอ อาร์ Beacon จะเรียกพวกเขาเข้ามา ปึ๊บ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ผมได้รับพิกัดเรียบร้อยแล้วนะกำลังเข้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพวกคุณ stand by ครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงกูมาจากทางไหนวะ บนนั่นเหรอ ล่วงไปดิ เฮ้ย ลงไป ยิงสวนเข้าไปก่อน เอ้ย หมดแล้วครับ อ่าสอง จะมีคนรอดไหมไม่มีแล้ว หมดเกลี้ยงรับทราบเป้าหมายถูกทำลายออกไปจากที่นี่กันโชคดีนะหนุ่มๆ บก ลานจอดเครื่องบินน่ะปลอดภัยแล้วนะส่งทหารช่างเข้ามาซ่อมรถถังได้เลยรับทราบพวกเขากำลังไปทำดีมากเลิกกัน ทีมไปรวมกลุ่มกันที่รถถังไปเร็ว ไปไปไป
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here.
ฟังนะ เราไม่มีเวลา มาก
We'll take up defensive positions around the bog here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving.
สำหรับรถถังคันนี้ เราจะ ป้องกันตำแหน่งตรง นี้ตรงนี้ ตรงนี้ เพื่อซื้อ เวลาให้กับทหารช่างในการซ่อมรถถังนะ
Hoorah!
เหรอ ไป ตัดจบก่อนนะครับเหนื่อยมาก